ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
ขอต้อนรับน้องมะลิกับแม่โบสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราสวัสดีคุณผู้ชมพร้อมกันอีกหนึ่งทีคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน โอ้โหมะลิสุดยอดมากเลยกี่ขวบแล้วคะลูก
หกขวบค่ะ
หกขวบชอบเต้นเหรอครับแม่โบคะ
คงเป็นเพราะแบบช่วงตอนที่โบท้องอะค่ะพี่ปอเขาจะให้ฟังเพลงแบบแนวลูกทุ่งมั่งแล้วก็หมอลำบ้าง แล้วก็จะแบบก็จะบังคับให้เราเต้นด้วยแบบเต้นเต้นไปนะเต้นไปลูกออกมาจะได้แบบอารมณ์ดี พอเริ่มแบบเริ่มโตเริ่มรู้สึกว่าแกะท่าเองอะไรเองก็จะมา
นี่แกะเองไหมคะ
อันเนี้ยตอนแรกเริ่มแกะเองก่อนเขาจะประมวลก่อนว่าเขาชอบเพลงอะไรสุดอ่าอย่างเงี้ยล่าสุดก็จะเป็นแบบวง บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูไปแกะท่าจากไหนลูกหนูดูดูจากไหนคะ
หนูดูจาก iPad หนูค่ะ
ใน YouTube ใช่ไหมลูก
YouTube ใช่
มะลิขาสอนป้าป้าเต้นสักสองสามท่าได้ไหมลูก
ได้
เดี๋ยวสิไม่ตั้งข้อแม้กับเด็กสิอย่ายากนะลูก
ดูจากสวลา
ยังไงเอ่ยทำยังไงจ๊ะ
ลองลองโชว์ก่อนแล้วดูซิว่าจะไหวกันไหมคะ
อย่างนี้เลยเหรอลูกขา
อ่ะมาลิอ่ะมาลิทำไงคะลูก
ได้ค่ะ
อ่ะมาตักทำไงลูก อ่า เออ อันนี้แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเอาขาออกงี้ด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ขาไม่ใช่ขาคุณแม่ เนี่ยก้นคุณแม่ก้น
น้องยังไม่ทันสอนเลยค่ะ พี่ทำได้ค่ะ
ขยับก้นไป
อ่ะมาลิทำให้ไปตักดูซิมาลิทำให้ไปตักดู
อันนี้เนี่ยอ่ะ
ทำให้เด็กดูทีละคนหนึ่งสองสาม ถูกไหมคะลูก
ไอ้แย่ลง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเธอต้องเป็นเพื่อนฉันก่อน
อ้าวเป็นคนขอไม่ใช่เหรอคุณแม่
มาเล่ดู
นะดูป้านะ
หนึ่งสองสามปั๊บปั๊บ
เดี๋ยวคุณแม่ไม่ยกก้นหรอกคุณแม่ยกแต่ขาไม่ได้
ตีตรงไหนยกตรงนั้นนะ หนึ่งสองสาม ใช่ใช่
เอาพี่ เอาพี่ตู่บ้าง
ไม่ไหวมั้ง
อันนี้เหยียดมาเหยียดตรงๆแล้วหน้าแนบที่แขน อ่าอ่ะยกก้นขึ้น
แล้วไง
ยกสามทียกลงยกลงสามทีหนึ่งสองสามขึ้นลง
มันมีชื่อท่าไหมลูกอันนี้มันชื่อว่าอะไรคะ
สวลา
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 เป็นท่าสวลาแม่โบ แม่โบเคยทำไหมคะท่านี้
อ๋อทำทำเป็นแล้วค่ะ
แม่โบทำเป็น
ทำเป็น
อยากเห็นอีตัวเนี้ย
ตัวนี้ไม่ได้นุ่งเกงใน
มาถามถึงน้องมะลิ
ขึ้นมาเถอะขึ้นมา
มะลิเลี้ยงง่ายไหม
เขาเป็นเด็กที่ซนแต่เขาไม่ดื้อค่ะ โชคดีเป็นความโชคดีที่เขาไม่ไม่งอแงแทบจะไม่เคยร้องไห้เลย
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม่สอนก็คือสอนให้น้องมะลิเป็นเด็กทำมาหากินเก่งด้วย เออเห็นบอกช่วยแม่ขายน้ำพริกน้ำพริกอะไรคะ
เป็นน้ำพริกแม่โบค่ะชื่อน้ำพริกแม่โบเลย
วันนี้เอามาให้ป้าดูหน่อยได้ไหมลูก
อยากชิมมาลูก
ได้เอามาเลย
ว้าว โอ้น่ากินมาก
โอ้ยแล้วน้ำพริกแม่โบมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
ที่มาเลยเนาะ
จริงๆโบเป็นคนชอบกินน้ำพริกอยู่แล้วคือสมัยตอนเด็กๆที่แบบพ่อแม่แย่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาน้ำพริกคลุกกับข้าวไข่ต้มเราก็เลยติดมาจนถึงแบบปัจจุบันทีนี้เนี่ยพอในช่วงโควิดเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านคือหมู่บ้านโบเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่กันมาแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่สมัยพี่ปอก็จะมีกลิ่นอายความที่แบบตอนเย็นก็บ้านนู้นทำไอ้นี่มาบ้านนี้ทำไอ้นี่มาปูเสื่อปูเสื่อแล้วก็นั่งกินกัน
เอื้ออาทรกันน่ารักเนาะเอออยากให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเราอ่ะ
ทีนี้พอมันวิกฤตโควิดมาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วจากเพื่อนบ้านไปขายที่ตลาดนัดกลับกลายเป็นว่าเอารถกระบะไปขนของกลับมาที่บ้าน แล้วเราก็จะมีการมานั่งคุยกันเกือบทุกเย็นอยู่แล้วนะคะเราก็ถามว่าเป็นไงบอกไม่ไหว เราโอเคเห็นหลายบ้านแล้วเราก็คิดว่าเขามีวิชาอยู่กับตัวอยู่แล้วอะแล้วว่าเอางี้ไหมทำน้ำพริกขายกัน อ่าแล้วก็ในส่วนของโบเนี่ยโบก็ยังพอมีช่องทางที่จะแบบช่วยช่วยกันได้อ่าเสร็จโบก็เลยบอกว่างั้นไปคิดมาบ้านละหนึ่งหนึ่งเมนูแต่กว่าจะออกมาได้เนี่ยก็ลำบากลำบนเหมือนกันเพราะว่าทำแล้วก็แบบไม่เอาทำแล้วก็ไม่เอาจนก็ออกมาเป็นน้ำพริกทั้งหกอย่าง
มีหกอย่างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเอ่ย
พี่ใหญ่ของเราสุดเลยนะคะมาอันดับแรกเลยก็จะเป็นเนี่ยแหละค่ะกุ้งกรอบพริกกรอบเม็ดมะม่วงสมุนไพร ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยหมูกระจกนะคะหมูกระจกเม็ดมะม่วง
หมูกระจกอันไหนคะมะลิขาอ่าให้มะลิ
หมูกระจกเม็ดมะม่วงค่ะ
อันไหนที่มะลิทานได้ลูกมะลิทาน
ไม่ได้
ทุกอย่างเผ็ดหมดเลยใช่ไหมลูกทุกอย่างเผ็ดหมดเป็นน้ำพริก
มันเป็น
ใช่ใช่
แล้วแล้วอันนั้นนะคุณแม่ข้างหน้าเลย
อันนี้อะไรคะอันนี้อะไร
อันนี้ปลากุเลาส่งตรงมาจากหัวหินนะคะเป็นแบบสูตรเหมือนแบบเพื่อนคุณพ่ออ่ะเขาทำให้
feedback เป็นไงแม่โบคะ
ดีค่ะดีมากช่วงแรกนี่ต้องหยุดรับออเดอร์ก่อนเพราะว่าไม่ไหว
ไม่ทัน
เพราะว่าไม่ทันเพราะว่าโบบอกว่าเออทำแล้วทำแล้วออกเลยเพราะว่าเราจะไม่ทำแล้วเก็บเอาไว้
ค้างไม่ได้
ค้างไม่ได้
สดเนาะ
ใช่
เห็นบอกว่าลงทุนไปเป็นแสนแล้วเหรอโบจ๋า
คือคือแม่โบเห็นบอกว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆโบชอบโบทำอะไรบ้าง
เรื่องของเรื่อง
ไปซื้อเครื่อง
เรื่องของเรื่องไปกันหมดเลยเออไปซื้อเครื่องกันเอาแบบมือนะเอาแบบนู่นนี่เท่าไหร่คะห้าหมื่นเสร็จปั๊บก็รอเครื่องมาใหม่มามาใหม่มาเพราะมันติดโควิดพอดีเสร็จแล้วมันก็มีเครื่องอีกตัวหนึ่งมันสองแสนกว่าเอาเนี่ยเอาไปเลยไม่รอละก็เปลี่ยนจากไอ้ห้าหกหมื่นเนี่ยเป็นสองแสนกว่า
ไอ้ยะสองแสนลงทุนขนาดนี้กำไรกำไรจะเหลือเท่าไหร่ช่วงหน้ามาฟังแม่โบกันต่อนะ
ผู้หญิงทำ
ร่วมทำมาหากินโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
ก็เปลี่ยนจากไอ้ห้าหกหมื่นเนี่ยเป็นสองแสนกว่าแล้วทุกคนแล้วทุกคนก็แบบ
ฮะ
เอาแล้วเหรอเอาแล้วบอกเฮ้ยกำไรน้ำพริกเนี่ยมันกระปุกเท่าไหร่เองอะไรอย่างเงี้ย
ได้คืนยังได้คืนยัง วันนี้จะมาปรุงน้ำพริกให้ค่ะพี่ตั๊กขา
เอาสูตรที่ขายดีที่สุดก็คือสูตรไหนนะคะ
อ่าเป็นพี่ใหญ่ค่ะเป็นกุ้งกรอบพริกกรอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์สมุนไพรค่ะ
เรามีมือคลุกเรามีมือคลุกน้องเบียร์ค่ะ
เชิญเลยค่ะสวัสดีจ้า
มากเลยอ่ะ
คุณแม่รับถึงน้องไปหน่อยน้องเบียร์เชิญเลยค่ะเริ่มแรกค่ะ
อันนี้คือใส่หมดเลย
อ่ะได้เลย
เอาหมดเลยเหรอลูก
ไม่ได้เดี๋ยวอาย
กุ้งกรอบมากเลยแม่
ใช่
ตายแล้วอบเลย
ตายแล้วเขาใช้ของดีมากเลย
แต่กุ้งเนี่ยกุ้งกว่าจะได้กว่าจะได้มานี่ทอดทิ้งไปประมาณเป็นสิบรอบ
ไม่กว่าจะได้
กว่าจะควานหากุ้งที่มันกรอบแล้วก็ฟู
ทอดแล้วต้องสะเด็ดน้ำมันยังไงอะคะแม่โบ
อันนี้ต้องถามคุณแม่ครัวเลยค่ะ
ก็ใช้
คุณแม่
รองซับน้ำมันนะคะ
พริกที่น้องบอกว่าคลุกกับไอ้นั่นน่ะแป้งอ่ะอร่อยมากแม่
แม่แปลกแม่แปลกตรงไหนรู้ป่ะ
ลองเร็วคุณแม่เร็วนี่อร่อย
อร่อยนะแต่เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดแต่อร่อย
ลอง
อร่อย
ผสมกับแป้งคลุกกับแป้งอ่ะ
เอาเอาเอาในนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรจะได้ แล้วคุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่เอากินเผ็ดไม่ได้ด้วย ไอ้ตั๊กแกล้งอ่ะ
ถ้ากินหลายเม็ดจะเผ็ดค่ะ
ใช่ไหม
ใช่เม็ดเม็ดเม็ด
มันมันเซอร์ไพรส์ตรงไหนหรือว่าคุณแม่เขาบอกว่าเขาทอดทุกอย่างเลยแต่แห้งมาก
ใช่ใช่
เหมือนอบเลยอ่ะ
เขาทำได้ไงเอาเลยลูกเอาเลยค่ะ
เอาเลย
อันนี้ไม่เผ็ดน้องมะลิกินได้
หมูกระจกนี่เวลาทอดต้องแบบบอกพ่อครัวว่าให้แยกมาให้มะลิก่อน
เพราะว่าเขาจะได้เขาจะได้ทานด้วย
น้ำเบียร์อร่อย
อย่าให้คลุกอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งคลุกอย่าเพิ่งคลุก
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่แบบว่าเนี่ยสั่งน้ำพริกที่จะเป็นแบบว่าเป็นเป็นเป็นใครคะเป็นมี เอฟ ซี
แฟนคลับ เอฟ ซี มะลิอันนี้ เอฟ ซี มะลิสวัสดีนะคะ
โอ้ยเต็มประตูเลยวันนี้
อันนี้ตั้งแต่
อร่อยนะโอ้โหอร่อยพริกเนี่ย
ตั้งแต่โรงพยาบาล
งั้นลองพริกทอดเราก่อนไหมฮะ
แม่แม่ของคุณพ่อเขานั่นแหละ
มะลิจ๋ามะลิช่วยคุณแม่ลดเรื่องอะไรบ้างลูกแพ็คของเหรอลูกอย่างเงี้ยอ๋อเหรอ
รีวิว
รีวิวด้วย
ด้วยเหรอลูกเหรอ
เราจะเริ่มนะให้น้องมะลิรีวิวนะคะห้าสี่สามสอง
อันนี้คือน้ำพริกนะคะน้ำพริกแม่โบจะเป็นหมูกระจกแล้วก็ใส่ถั่วด้วยค่ะ
อืมมาใส่ถั่ว
ใส่อะไรอีกคะ
กระปุกละเท่าไหร่คะ
ก็สิบเก้าบาทค่ะ
คนซื้อกันทั้งประเทศเลยจ้ะเก้าบาทไหนได้ชิมยังอ่ะมายัง
นี่ค่ะอร่อยมาก
พี่เบียร์เสร็จยังเออแล้วก็ไม่พูดสักคำเลย
หลานกำลังรีวิว
เออเห็นหลานกำลังรีวิว
เอาเอาเข้ามาให้หลานหน่อยใกล้ๆหน่อย
อ๋ออ๋อหลานชอบเหรอลูกอ่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะบ่นว่าแม่กระปุกเล็กมากเลยแบบเปิดมาหนูกระพริบตาสี่ทีก็หมดแล้ว
กินเพลินมากเลยเนี่ยหยุดไม่ได้เลยต้องบอกตัวเองว่าให้หยุดได้แล้ว
อุ้ยน้ำเบียร์อร่อยอร่อยมากค่ะ
แม่โบอธิบายเรื่องพ่อปอให้กับน้องมะลิเข้าใจถึงไหนแล้วตอนนี้
ตอนนี้เขาจะเข้าใจแล้วว่าคุณพ่อเขาเสียชีวิตแล้วคือช่วงต้นปีที่ผ่านมาโบก็เริ่มอธิบายเขาแล้วค่ะว่าคุณพ่อป่วยนะเขาก็จะบอกป่วยเป็นอะไรแล้วบอกว่าโดนยุงกัดแล้วก็เป็นโรคไข้เลือดออกก็อธิบายตาม step
อธิบายอธิบายตาม step
ใช่ใช่แต่จริงๆนะตอนนั้นโบโบไม่ได้โฟกัสไปที่ว่าเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจแค่บอกเขาแล้วก็นะวันหนึ่งถ้าเขาพร้อมที่จะเข้าใจก็ก็ต้องยอมรับให้ได้
ตอนตอนบอกเขาเขาร้องไห้ไหมคะ
ตอนครั้งแรกไม่ร้องทุกครั้งที่จะพูดถึงพี่ปอเนี่ยเขาจะไม่ร้องค่ะแล้วบอกทำไมต้องตายคือจะออกตลกตลกอ่ะเหมือนเขาจะพูดกับลูกของคุณพ่อทุกทุกคืนอยู่แล้วนอนแล้วนะเวลาจะออกไปเที่ยวอ่ะเอ้ามองอะไรล่ะไปสิไปด้วยกันมันก็เลยเป็นเป็น moment ที่แบบเราไม่ได้แบบเศร้าแล้วแต่แค่ว่าแบบไปไหมไปหรือเปล่าเนี่ยแม่จะพาไปเที่ยวไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ถ้าจะร้องนี่ก็คือร้องตอนที่แบบไม่ทันตั้งตั้งตัวกันนั่งดูทีวีขำกันอยู่อะไรกันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ๆก็แบบปล่อยโฮเลย แล้วเราก็แบบรู้เลยว่าแค่เรื่องเดียวแล้วก็เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ แม่หนูรอนานนานแล้วนะ รอนานมากแล้วเมื่อไหร่จะลงมาอะไรอย่างเงี้ยเราบอกอ่ะแล้วถ้าพ่อลงมา จะพูดว่าอะไรเขาบอกหนูอ่ะเรียนหนังสือหนูทำการบ้านเก่งนะหนูทำถูกทุกข้อด้วย แม่ก็ชมหนูคนเดียวหนูแค่อยากให้พ่อลงมา แล้วมาดูสมุดการบ้านหนู แล้วให้บอกหนูว่าหนูเก่งจังลูกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วโบอธิบายลูกยังไง
เราก็บอกว่า ในเนี้ยมีพ่อในหัวใจลูกก็มีพ่อเพราะฉะนั้นเวลาแม่พูดอะไรมันก็คือพ่อและแม่พูดให้ให้หนูได้ฟัง เขาก็โอเคโอเคอะไรเงี้ย แต่ก็จะร้องแบบร้องแป๊บเดียวไม่ได้ร้องแบบยาว
เป็นเด็กเข้มแข็งมากเลยอ่ะ อันนั้นคือเรียนจบใช่ไหม
จบแล้วค่ะ
เรียนจบแล้วยินดีด้วยยินดีด้วย
จบแล้ว
ต่อไปจะขึ้นชั้นอะไรคะแม่โบขาต้องขึ้นปหนึ่ง
ปหนึ่งแล้วค่ะ
ปหนึ่งแล้ว
แล้วก็จะย้ายโรงเรียนแล้ว
ไปไหว้พ่อปอบ่อยไหมลูก
บ่อยค่ะ
ก็ทุกปีแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามีโอกาสเราว่างอะไรเงี้ยเราก็จะไปแบบบุรีรัมย์หัวหินบุรีรัมย์หัวหินเพราะว่าตายายก็อยู่หัวหินคุณปู่คุณย่าก็จะอยู่บุรีรัมย์อะไรเงี้ย
น้องโบอย่างในรูปเนี่ยในรูปเนี่ยคือที่บุรีรัมย์ป่ะฮะ
ใช่ค่ะใช่
นี่น้องมะลิทำใช่ไหมหมายถึงการ์ด
จะทำการ์ด
ใช่
การ์ดการ์ดอะไรมั่งอ่ะ
มันจะมีการ์ดแบบมีมันมีอยู่การ์ดใบหนึ่งคือปกติก็จะเขียนพ่อแม่ลูกมีโบมีพี่ปอมีมะลิมีออโต้ก็คือลูกชายของโบอีกคนน่ะนะคะอ่าแล้วก็มันมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบครบรอบแต่งงานโบกับพี่ปอพอดีแล้วเขาก็แบบแม่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหนูมีอะไรให้เราก็เห็นแล้วแหละว่าเขาวาดรูปแต่เราก็เหมือนทำไม่รู้ไม่ชี้อะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จเขาก็เป็นเป็นการ์ดที่แบบในงานแต่งงานนะคะเหมือนเราจูงเขาแล้วก็มีพี่ปอออกมาจากซุ้มดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่พี่ปอจะป่วยอ่ะก็มีการคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะจัดกันอีกครั้งหนึ่งคือโบไม่ได้อะไรกับงานแต่งงานอยู่แล้วแต่พี่ปอว่าอยากให้วันแต่งงานวันที่เรามีความสุขเนี่ยมีลูกเราอยู่ด้วย เพราะว่าวันหนึ่งถ้าเขาโตไปอย่างเงี้ยเขาถามว่าอ้าวแล้วหนูอยู่ไหนก็นี่ไงก็จูงพ่อกับแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีโมเมนต์นั้น
จริงๆเขาเป็นครอบครัวที่รับรู้ถึงกันได้ในในทุกขณะเวลาไม่ว่าพี่ปอจะอยู่ที่ไหนหรือพ่อพ่อปอจะอยู่ที่ไหนเขาก็จะรับรู้ถึงกันเราเชื่อว่าเป็นแบบนั้นและจริงๆครอบครัวนี้ก็จะเป็นความรู้สึกแบบนั้นตลอดไปด้วยเป็นกำลังใจให้นะคะยิ่งรู้ว่าทุกวันนี้เนี่ยคุณแม่เนื้อหอมนะคะลูกห่วงค่ะ ห่วงไหมแม่โบห่วงไหม
ช่วงนี้ห่วง
เดี๋ยวช่วงหน้าขอกลับมาคุยเรื่องนี้แล้วขอเคลียร์ให้จบเลยเรื่องนี้ลูกห่วงแม่เนี่ยสักครู่เดียวค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
ขอคุยเออเออขอขอคุยเรื่องลูกห่วงก่อนได้ไหม
เพราะเก่ง
อยากรู้เหมือนกันแม่อยากรู้เหมือนกัน
เออเขาจะห่วงอะไรบ้าง
เออ ห่วงแบบเวลามีมีใครเข้ามาใกล้ๆเราอะเหมือนแบบ
อ่าฮะหมายถึงผู้ชาย
ใช่ใช่
อือหือ
แต่จริงๆก็ไม่ค่อยมีหรอกค่ะ
อือหือ
แต่ว่ามันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่แบบโบเคยเล่นซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งแล้วก็เจอกับน้องโอมแล้วเขาน้องโอมก็มาจับมืออะไรอย่างเงี้ย
ฮะ จ้ะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วเสร็จก็มีคนถ่ายเราไปลงแล้วบังเอิญว่าก็มีคนมาให้ดูมะลินี่ไงเนี่ยแม่จะเล่นละครแล้วนะ
เออ
เสร็จเขาก็ดูก็ไม่พูดแล้วก็แบบยืมโทรศัพท์คนนั้นนะคะแล้วเอามาให้เราดู
อ่า
นี่ใคร
โอ้ โอ้
เราก็แบบ
โอ้
ก็เพื่อนพ่อไงนี่ไงเล่นเป็นเล่นกับแม่ไงเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้รู้นะว่ามีแฟนใหม่อะอะไรอย่างงี้เออ
เออ หลายคนคงเฝ้ามองทุกระยะในแต่ละช่วงชีวิตที่ผ่านมา
อือหือ
ของแม่โบแล้วก็ครอบครัวน้องมะลินะคะแต่อันหนึ่งที่เราจะเห็นอยู่ตลอดเวลาในทุกช่วงคือโบยังสวยแล้วโบยังเก่ง
ใช่
โบเป็นยุคแรกๆที่ประกาศตัวว่ามีแบรนด์เป็นของตัวเอง
อ่า
เออมันมายังไงอันเนี้ย
จริงๆแล้วมันมีอยู่ยุคนึงมันเป็นช่วงแบบยุคออนไลน์แล้วมันแบบโหบูมมากสมัยที่พี่ปอยังอยู่
จ้ะ อืม ค่ะ
แล้วเราก็จะเป็นเจ้าแม่ที่แบบว่าสั่งหมดทุกแบรนด์เลยจริงๆคือไอ้ที่โบสั่งเนี่ยมันจะเป็นครีมกันแดดเพราะว่าโบโตมากับครีมกันแดดคนที่สอนโบก็คือคุณพ่อ
ค่ะ อืม
เรื่องหัวจดเท้าความงามเนี่ยพ่อสอนหมด
จริงเหรอโอ้ย
ใช่ ผมเนี่ย
แปลกแปลก
น่ารักมากเลยอ่ะใช่
ใช่ใช่พอเราเริ่มโตเนี่ยเขาจะบอกถ้าไม่อยากแก่เร็วให้ใช้ครีมกันแดดแล้วเสร็จปั๊บวันหนึ่งเราก็เรียนรู้จากการสั่งของโดนพี่ปอด่าสารพัดเลยจะสั่งอะไรนักหนา
อืม
แล้วบอกเนี่ยเนี่ยคือการเรียนรู้เนี่ยคือการวิจัยปอสักวันหนึ่งโบจะเป็นเจ้าของแบรนด์ให้ได้
นี่โอ
โอ้ตั้งแต่ตอน้นู้นเหรอ
อ่า ใช่แล้วเสียงตอบรับก็กลับมา เราก็แบบ
นึกหน้าออกเลยอ่ะ
เนื้อเออ
เราก็แบบ
นึกหน้าน้องปอออก
จริงจริง
ใช่ไหมคะ
เลยเออ
เออเราก็เลยแบบเงินเราก็ไม่มีไม่เป็นไรวะอ่ะสมัครตัวแทนจำหน่าย
อืม
ของแต่ละแบรนด์ที่โบใช้
ค่ะ
เนี่ย
เรียนรู้จากอย่างนั้นขั้นนั้นเลย
ใช่เราก็จะรวมหมดเลยค่ะว่ากันแดดแบรนด์ไหนอะไรยังไงข้อดีของเขาอะไรที่มันใช้ได้ในชีวิตจริงไม่ใช่อยู่ห้องแอร์แล้วคุณสวยแต่คุณอยู่
อืม
outdoor แล้วโอ้โห
อืม
เหนียวอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ย้อยเออก็ไม่ไหว
ก็จดไว้หมดทุกอย่างจนได้เป็น
อันไหนเป็นตัวแรกเลยลูกเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมคะเออ
อันนี้เลยค่ะ ครีมกันแดดวีด้าค่ะตัวแรกเลย
วีดา มันคุณสมบัติอะไรบ้าง
ครีมกันแดดของโบเนี่ยมันจะมีทั้งบำรุงแล้วก็ปกป้อง
อืม
ปกปิดในระดับหนึ่ง
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำแบรนด์ของโบคือหนึ่งความซื่อสัตย์
อืม
คือโบทำอะไรทุกอย่างเนี่ยคือคุณซื้อไปแล้วคุณต้องใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือผู้หญิงหรือคุณผู้ชายทั้งหลายนะคะที่มีเวลาน้อยเร่งรีบคือไม่ต้องไปรองพื้นให้มันหนักหน้าตัวนี้ปกป้องด้วยแล้วก็เวลาเกลี่ยนะมันเกลี่ยง่ายแล้วก็จะสว่างขึ้นมา
ค่ะ
ตัวนี้เอฟ
ที
พีเอส
อืม
ใช่
เท่าไหร่คะเอฟ
เอส พีเอฟห้าสิบ
พีเอส
พี เอ บวกบวกบวกค่ะ
โอ้
พ่อเด็กเมืองไทยต้องขนาดนี้แหละคุณแม่
ใช่
มีส่วนผสมอะไรบ้างสำหรับโบที่อยากจะบอก
ตัวนี้จริงๆส่วนผสมมันมีหลายอย่างมากแต่ที่หลักๆก็จะมีพวกวิตามินซีวิตามินอี
วิตามินซีต้องมี
ค่ะแล้วก็รวมไปถึงสาหร่ายหิมะแดง ตัวนี้เขาได้รางวัลในสาขานวัตกรรมสาร active ยอดเยี่ยมมันจะช่วยเรื่องในการปกป้องมลภาวะแล้วก็สาวๆท่านใดนะคะที่รู้สึกว่าแต่งหน้าไม่เป็นอ่ะแต่งหน้าไม่เก่งหรือว่าไม่มี skill การแต่งหน้าเลยตัวนี้บอกเลยว่าลองเถอะค่ะพูดได้เลยว่าออกมาไม่โป๊ะแน่นอน
ไม่วอกไม่วอก
ใช่
เราเราขอดูเนื้อเนื้อของของโลชั่นได้ไหมคะ
ตัวนี้จะมีสองสีนะคะโบทำมาเอาใจสาวๆแล้วก็หนุ่มๆโดยเฉพาะเลยเนี่ยยังเกลี่ยไปวนไม่กี่รอบค่ะมันจะกลืนเข้ากับผิว
อันนี้เห็นไหมโบลงน้ำได้ด้วย
ใช่
โบจะขอลงเนื้อหน่อย
ดิแล้วยื่นมือ
อันนี้เบอร์เบอร์สำหรับผิวสีน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อนี่ต้องอันนี้ของเรา
เป็นน้ำผึ้งที่แก่มาก
ใช่ อันนี้นะคะเนี่ยผิวสัมผัสเขาจะนุ่ม
อุ้ย
ลองลองวนเอาดูเลยก็ได้ค่ะ
คุณแม่
คุณแม่เอาสีนี้
มันเกลี่ยง่ายมากอ่ะแล้วมันกลืนไปเลย
มันกลืนไปเลยค่ะ
ไม่มันด้วย
ไม่หนักหน้าไม่หนักหน้าบำรุงด้วยค่ะลูกค้าหลายท่านจะซื้อไปสองสีแล้วก็นำไปผสมกันผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะแล้วก็ใช้ไปนานๆนะคะไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตันแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสารตกค้างบนใบหน้าแน่นอน
ราคาเปิดมาแพงไหมคะแรงไหมคะต้องบอกมา
ไม่แรงค่ะคุณสมบัติดีขนาดนี้นะคะแต่ว่าสวยได้ในราคาหลักร้อยค่ะหนึ่งกระปุกนะคะสิบกรัมในราคาหกร้อยห้าสิบบาทแต่จะบอกได้เลยว่าบางคนใช้ถึงสามเดือน เพราะว่าความพิเศษก็คือแตะนิดเดียวแล้วสามารถเกลี่ยได้ทั่วหน้า
ไม่ต้องใช้เยอะเลยโอ้มันไม่มันไม่เยิ้ม
จริงๆเรามีสองสีไว้ดีที่สุดเพราะว่าราคาสบายกระเป๋า
ค่ะแล้วก็บางท่านเอาไปผสมกันกำหนดเฉดสีเอาเองหรือว่าบางท่านเนี่ยเอาไปเป็น shading แล้วก็เอาเป็นไฮไลท์
งั้นถ้าเราจะซื้อติดต่อได้ที่ไหนแม่โบคะ
ค่ะสามารถนะคะเข้าไปดูใน Facebook นะคะแฟนเพจได้เลยนะคะ vida underscore official นะคะหรือว่าจะเป็นทาง ไอ จี นะคะ vida official underscore thailand หรือคุณผู้ชมท่านใดถ้าอยากสอบถามนะคะข้อมูลก่อนการตัดสินใจซื้อนะคะก็สามารถที่จะทักไลน์ไปได้เลยเรามีแอดมินตอบให้นะคะไลน์นะคะเติม at sign ข้างหน้าเราก็ตามด้วย vida v e e d a a หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกเลยโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด สี่ แปด นะคะขอย้ำให้อีกทีนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด สี่ แปด โทรมาเลยว่าจะจัดส่งอะไรยังไงเดี๋ยวเราจัดส่งให้ค่ะ
จะส่งฟรี
ถ้าหากว่าจะถ้าหากว่าคุณผู้ชมซื้อสองกระปุกขึ้นไปเห็นบอกว่ามีฟรี
ฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะก็คือกระปุกแรกก็จะมีค่าส่งนะคะถ้าเป็นสองกระปุกฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศค่ะ
งั้นสองเถอะคุณผู้ชมค่ะสบายสบายเบากระเป๋าแล้วก็ส่งมาเลยทีเดียว
เนาะคุณแม่เนาะ
เอาไปผสมแล้วเอาไปเป็น shading ที่น้องโบบอก
ตัวแทนจำหน่ายของโบมีอยู่ทั่วประเทศไหมคะ
ทั่วประเทศค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีที่ประเทศลาว สปปลาวแล้วก็มีที่พม่า
งั้นย้ำช่องทางการติดต่ออีกรอบ
ค่ะช่องทางการติดต่อนะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะที่แฟนเพจนะคะ วี ด้า underscore official ค่ะหรือจะเป็นทาง ไอ จี นะคะ วี ด้า official underscore thailand แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามข้อมูลว่าเอ๊ะจะแพ้ไหมนู่นนี่นั่นไหมนะคะที่ ไลน์ นะคะเติม แอส ไซ ข้างหน้าเราก็ตามด้วย วี ด้า V E E D A A หรือจะโทรมาก็ได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด สี่ แปด ค่ะ
สองกระปุกนะคะส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะสองกระปุกเถอะค่ะ
ได้
ขอบ
คุณค่ะ
ชอบจังเลยของ
ใช่สุดๆสุดๆเลย
เบานะเบาวันนี้มีคำคมมาฝากคุณผู้ชมนะจ๊ะ อ่ะภูฟังให้ดีนะลูก เอาไหมฝากลูกเราด้วยไหม
มะลิฟังนะลูก
ฝากลูกชายด้วยฝากลูกชายด้วยพร้อมกัน รักแม่ต้องขยัน
ผลิตแบงค์พัน
ให้แม่ภูมิใจ
ผลิตผลิตเลย
เอาหมดเวลาจากคนสวย
จะหมดเวลาแล้วนะจ๊ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดิมเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ